สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า GIGA Dragon War นั่นเองนะครับสำหรับในวันนี้นะครับเดี๋ยวแนะนำวิธีการเก็บเลเวลแบบง่ายๆนะครับได้ เอ็กซ์ พี ค่อนข้างเยอะนะจริงๆ quest แรกที่แนะนำให้ทำเนี่ยก็จะเป็น quest เนื้อเรื่องหลักอะไรแบบนี้นะครับถ้าเราเล่นไปสักระยะหนึ่งแล้วมันตันนะครับอย่างเช่นเลเวลยี่สิบอะไรแบบนี้นะครับไปต่อเลเวลยี่สิบห้าไม่ได้สมมุตินะแค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับมันต้องเลเวลยี่สิบห้าก่อนถึงจะไปรับ quest ได้นั่นเองนะครับก็ทีนี้เราก็จะมาในส่วนของการฟาร์มนั่นเองนะครับไปที่ภารกิจประจำวันนะครับก็มาตัวนี้เลยนะครับ Chamber of Trial นะครับตัวนี้นะครับนะก็จะสามารถเข้าไปฟาร์มได้วันละสองครั้งนะครับเราจะเข้าไปฟาร์มอันเนี้ยให้ตันเลยนะครับนะก็อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าผมเข้าไปนะครับแล้วเดี๋ยวเราต้องใช้ในส่วนของยา เอ็กซ์ พี นะครับยา เอ็กซ์ พี นี่น่าจะได้กันทุกคนนะก็คือปกติถ้าเราได้ เอ็กซ์ พี หกหมื่นห้าพัน นะครับเราจะได้ เอ็กซ์ พี คูณสองนะครับแนะนำนะครับช่วงแรกก็ซื้อบงซื้อ buff อะไรแบบนี้ให้หมดเลยนะครับนะจะได้แบบไปค่อนข้างรวดเร็วนะครับแล้วก็ให้เราเปิดในส่วนของกระเป๋านะครับมาที่ยาเนาะแล้วก็จะมี ตัว ยาตัวนี้นะครับเพิ่มประสบการณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสิบนาทีเนาะแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับแล้วก็เปิดบอทได้เลยนะครับเพราะว่าดันนี้มันไม่ได้ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับฟาร์มแป๊บเดียวนะครับนะเนี่ยร้อยตัวฟาร์มแป๊บเดียวเนาะอืมดูดินี่ นี่ครับคือเราต้องฟาร์มตัวนี้สองรอบนี่ครับจะได้แบบไม่เสียดาย buff นะครับเพราะว่า buff มันอยู่แค่สิบนาทีใช่ไหมครับท่านผู้ชมนะ ได้ เอ็กซ์ พี คูณร้อยอะไรประมาณนี้นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่ะอันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราใช้ยา เอ็กซ์ พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับมันก็จะได้ เอ็กซ์ พี ประมาณนี้นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับก็พยายามรีบเล่นนะครับสองรอบนะครับเพราะว่ายา เอ็กซ์ พี เรายังอยู่อะไรประมาณนี้นะครับนะ ก็เราสามารถเข้าไปแบบ auto อีกรอบนึงได้เลยนะครับเดี๋ยวผมตัดฉากตอนที่แบบฟาร์มรอบที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่อยากเสียในส่วนของเวลาในส่วนของ เอ็กซ์ พี คูณหนึ่งร้อยไปนั่นเอง อ่ะโอเคครับผมเมื่อเราฟาร์มเสร็จเรียบร้อยสองรอบเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราไปต่อในส่วนของตัว quest ถัดไปเลยนะครับก็จะเป็น quest co-op ตรงนี้นะครับสร้างมังกรคลั่งนั่นเองนะครับก็เราเข้าไปเลยนะครับมีโอกาสได้ในส่วนของพวกอุปกรณ์สวมใส่ต่างๆด้วยนะครับนะก็จะแนะนำตัวนี้นะครับ อ่าที่เราสามารถฟาร์มได้เนาะเรามี เอ็กซ์ พี คูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็จะได้อีก หกหมื่นห้าพัน นะครับฟาร์มจนแบบสุดนะครับแล้วจริงๆมันจะมีเอ่ออันอื่นๆอีกนะครับจริงๆถ้าไหวอันนี้เราก็มานี้ก็ได้นะครับนะ จริงๆมีพวกเอ่อพวกเศษส่วนมังกรมังกรอะไรแบบนี้ที่เราสามารถเข้ามาฟาร์มได้เช่นกันนะครับในเนี่ยเราสามารถเก็บ เอ็กซ์ พี ได้ค่อนข้างดีนะครับเนาะก็อย่างเช่นอันเนี้ยถ้าเราแบบเลเวลแบบ ไม่ได้เยอะมากนะครับก็พยายามหาเพื่อนไปแล้วกันนะครับแต่ว่าดันพวกนี้มันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับก็เข้าไปเลยแล้วกันนะครับเนี่ยครับผมเราเข้ามาแล้วก็เปิด auto แบบชิลๆเลยนะครับเพราะว่าดันมันไม่ได้ยากมากนะสามารถจบได้ค่อนข้างแบบรวดเร็วนะครับเนี่ยเห็นปะเออ อันนี้มันเลเวลยี่สิบห้าเองนะครับผมเลเวลสามสิบห้านะ นี่ ชิวๆนะครับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่ถึงแล้ว สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมก็จะอัพอีกแล้วอ่ะค่อนข้างเร็วนะครับผมบอกเลยเร็วมากนะเพราะว่าไอตัวยา อี เอ็กซ์ พี อ่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ใช่คูณหนึ่งร้อยนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าช่วยเราได้ค่อนข้างเยอะนะครับพยายามเก็บพวกอ่า quest ที่เป็นดัน อี เอ็กซ์ พี อะไรแบบนี้นะครับให้หมดนะไม่จำเป็นต้องทำทุกอันก็ได้นะครับสำหรับคนที่แบบไม่ได้มีเวลาเล่นเยอะนะครับนะก็พยายามทำพวกดันที่ อี เอ็กซ์ พี เยอะๆไปก่อนนะครับเหมือนดันเนี้ยอ่ะโอเคครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้รองเท้าสีเขียวมานั่นเองนะครับ อี เอ็กซ์ พี ที่ได้รับก็ ประประมาณนี้เลยนะครับแสนสี่นะจะได้ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับถ้ามีเวลาก็ลองมาฟาร์มตรงนี้ดูนะครับผมฟาร์มให้ดูนิดเดียวนะครับแล้วก็ตัดฉากตอนจบเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลาเนาะจริงๆมันสามารถไประดับต่อไปได้นะครับตรงนี้ก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างแบบสูงขึ้นนะครับแล้วก็จะมีพวกอุปกรณ์สวมใส่ระดับที่ดีขึ้นเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับนะอ่าอันนี้ก็สามารถฟาร์มได้นะครับอันนี้ได้เศษมังกรที่ไปอัปเกรดด้วยนะครับตรงนี้นะ อ่านอกจากนี้นะครับมันยังมี dungeon อื่นๆอีกนะครับที่เราสามารถไปได้อย่างเช่นตัว quest ตรงนี้นะครับ ตรงนี้แนะนำให้ทำนะเพราะว่ามันได้ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างเยอะเห็นปะเห็นไหมมันสามารถทำได้ทั้งหมดห้าครั้งนะครับก็ สามารถรับภารกิจแล้วก็ไปทำได้เลยนะครับภารกิจตามรอยพวก monster ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอะไรง่ายๆหน่อยนะครับให้มาที่เมนูตรงนี้นะครับนะก็มาที่จัดอันดับนะครับ อ่าแล้วก็หาพวก ผู้เล่นที่เรายังไม่เคยกดถูกใจอะไรแบบนี้เราสามารถกดถูกใจเขาได้นะครับจะได้ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างแบบ เยอะนะอันนี้ผมมีอ่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ด้วยนะครับที่เป็น อี เอ็กซ์ พี เพิ่มเติม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันก็ได้เยอะหน่อยจริงๆมันได้ประมาณ แปดพัน เก้าพัน อะไรแบบนี้นะขึ้นอยู่กับเลเวลของตัวละครท่านด้วยนะครับนะเนี่ยดูดิ เออเห็นปะ มันได้ค่อนข้างแบบ เยอะเลยนะครับกดได้สิบครั้งนะอันนี้ถ้าสมมติว่าผมได้ครั้งละ หมื่นเก้าพัน อ่ะผมกดสิบครั้งได้ หนึ่งแสนเก้าพัน แบบไม่ได้ทำอะไรเลยนะท่านผู้ชมถือว่าได้ค่อนข้างเยอะนะอันนี้แบบ ไอตัว ยาอันนี้ยังอยู่นะครับเพิ่มประสบการณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็เลยได้เยอะนะเออถ้ากดเพิ่มประสบการณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอย่าลืมกดในส่วนของจัดอันดับตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ในส่วนของ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างเยอะนะนอกจากนี้ยังมี quest ที่แบบง่ายๆนะครับ quest สีม่วงแบบนี้กำจัดพวก monster หนึ่งร้อยตัวอะไรพวกนี้นะครับมีทั้งกำจัดพวกช่วงกลางวันกลางคืนนะครับกลางคืนนี่ต้องรอให้เมืองหรือ map เป็นเวลากลางคืนก่อนนะครับดูสัญลักษณ์ด้านซ้ายบนตรงนี้ได้นะครับตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเวลากลางวันนั่นเองนะครับเดี๋ยวต้องรอปรับเป็นช่วงเวลากลางคืนเนาะนอกจากนี้นะครับมันยังมี quest อื่นๆอีกนะครับภารกิจตรงนี้นะครับภารกิจ co-op เนาะเราสามารถเข้าไปเล่นกับผู้เล่นอื่นก็ได้นะครับที่เขาสร้างปาร์ตี้ไว้หรือว่าเราสามารถสร้างปาร์ตี้เองก็ได้นะครับแล้วก็รับ quest co-op นะครับรับ quest เราเสียห้าแต้มนะมันจะมีภารกิจนะครับที่เป็นแต้มหรือเป็นตั๋วนะครับทั้งหมดยี่สิบนะครับ ก็เมื่อรับแล้วเสียห้าแต้ม เมื่อส่งภารกิจก็เสียอีกห้าแต้ม ถ้าเราเล่นคนเดียวเราจะอ่าเราจะสามารถเล่นภารกิจตรงนี้ได้สองรอบนะครับ ถ้าอยากประหยัดต้องไปหาตี้อยู่นะครับ เสียครั้งละห้าอะไรประมาณนี้นะครับนะ รับเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะให้เราไปทำ quest นั่นเองนะครับท่านผู้ชม เนี่ยมันจะมี quest อันสุดท้ายอยู่นะครับกำจัด monster ตรงนี้ทั้งหมด สองร้อย ตัวนะครับ เดี๋ยวเวลาเราเดินไปนะครับ มันก็จะพาเราไปตี monster ตัวนั้นเลยนะครับ ปล่อย bot ชิลๆเนาะ นอกจากนี้นะครับท่านผู้ชมมันยังมีภารกิจ dungeon อื่นๆอีกนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ นอกจากภารกิจ quest ทั่วไปเนาะ ก็จะมี dungeon มากมายให้เราลงนะครับ คือเราลงระดับนี้นะครับ เราสามารถได้พวกอุปกรณ์สวมใส่เพิ่มเติมนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเราลงอ่าอันเนี้ยระดับ Ghost Ship ขึ้นไปนะครับ มีโอกาสได้ในส่วนของ item craft ที่ไว้สร้างพวกอาวุธต่างๆ อะไรพวกนี้นะครับ เราสามารถเข้าไปฟาร์มได้นะครับ แล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับ เพราะว่ามอนมันเกิดตลอดนะครับนะสำหรับ monster นั่นเองนะครับ นี่เราเข้าไปนะ เดี๋ยวผมลองเข้าไปให้ดูนะ เข้าเสียหนึ่งหมื่นนะครับ นะ เข้าแล้วก็อยู่ยาวๆเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันรีทุกตีสี่นะครับ นี่เดี๋ยวเราเดินไปกลาง map ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ monster จะเยอะหน่อยเนาะก็จะมีผู้เล่นอื่นๆนะครับ เข้ามาฟาร์มหรือเข้ามา bot กันค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่ามันได้พวก item ไปอัปเกรดด้วยนะครับนะ เนี่ยมาปล่อย bot ในนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยมีเวลานะครับจนกว่าจะสิ้นสุดนะครับ ก็อยู่ในนี้ประมาณ สามสิบ นาทีนะ ถ้ามีเวลาก็มา bot ทิ้งไว้ก็ได้นะครับ ค่อนข้างดีนะ เออ เพราะว่ามัน bot ได้ไงเกมนี้แบบสะดวกสบายอยู่แล้วนะครับ นี่ อ่า ทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะ โอเคครับผม เดี๋ยวทีนี้เรามาสรุปแบบง่ายๆกันนะครับ ว่าเราฟาร์มอะไรก่อนอะไรหลังนะครับนะสำหรับคนที่แบบไม่ได้มีเวลาเยอะด้วยนะครับ ฟาร์มแค่เนี้ยต่อวันผมว่าก็เพียงพอใน อี เอ็กซ์ พี ในแต่ละวันแล้วนะครับ ถ้ามีเวลานะครับทำทุก quest เลยก็ได้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับที่แนะนำให้ทำนะครับก็คือในส่วนของอ่าในส่วนของตรง quest ด้านขวามือตรงนี้นะครับ ที่เป็น quest หลักนะทำไปจนกว่าที่เราจะไม่สามารถทำได้แล้วนะครับนะ เราทำไปเรื่อยๆเลยนะครับ quest ด้านขวามือตรงนี้เนาะ เมื่อเราทำหมดแล้วนะครับ มาดูในส่วนของภารกิจประจำวันกันนะครับ อย่างแรกเลยที่จะให้เข้าไปทำนะครับ ในส่วนของ Chamber ตรงนี้นะครับ เราสามารถเข้าไปทำได้วันละสองครั้งนะครับ นี่ครับ มันก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างแบบเยอะหน่อยนะ ของผมได้อยู่ที่ประมาณแสนสองนะครับ ใช้ยา อี เอ็กซ์ พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เข้าไปทำอันนี้อันแรกนะถัดมานะครับก็จะเป็น co-op นะครับสร้างมังกรคลั่งนะครับ นอกจากนี้นะครับจริงๆกิจกรรมพวกนี้มันก็มีเยอะนะ แต่ที่เราได้ อี เอ็กซ์ พี จริงๆอ่ะมันแบบเยอะๆนะครับ แบบ เยอะอ่ะก็จะมีอันนี้หนึ่งนะครับ co-op สร้างมังกรนะครับ แล้วเข้าไปทำข้างในนะครับ อีกเยอะเลยนะครับ แล้วก็เคลียร์ตัวนี้นะครับ เพราะว่าสังเกตดูนะครับ อี เอ็กซ์ พี ที่เราได้รับแต่ละ quest นะครับ ถ้าเราใช้ยา อี เอ็กซ์ พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ เราก็จะได้ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ พยายามใช้ยา อี เอ็กซ์ พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ได้เยอะนะครับ ที่ผมไม่เอาดันตัวเนี้ยลงไปฟาร์มร่วมกับดันพวกนี้ด้วยนะครับ คือจะให้ใช้ยา อี เอ็กซ์ พี หมดไปกับพวกดันพวกนี้เลยนะครับ เราจะได้แบบประหยัดเนาะ ใช้ครั้งหนึ่งนะครับ ตีให้คุ้มนะ นอกจากนี้นะครับ ตอนที่เราใช้ยา อี เอ็กซ์ พี แล้วนะครับ อย่าลืม มากดจานดับนะครับ มากดถูกจงถูกใจนะครับ ได้ครั้งละ แปดพัน เก้าพัน นะนะ อันนี้ขึ้นอยู่กับเลเวลของแต่ละท่านเลยนะครับ เลเวลสูงมันก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะหน่อยนะครับ และถ้าเรามี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ยา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เราก็สามารถได้เพิ่มอีกนะครับ อย่างที่ผมได้นะ เกือบ สองหมื่น เลยท่านผู้ชมนะ ก็ถือว่าได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้นะ นอกจากนี้ก็จะมี quest สีม่วงนะครับ ที่เราสามารถไปทำได้นะครับ ตีพวกอสูรกลางวัน อสูรกลางคืนนะครับ quest นรกนะครับ ที่เราเข้ามาลงนะครับ สามสิบ นาทีต่อวันนะครับ เข้ามาฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี อี เอ็กซ์ พี อะไรแบบนี้นะครับเนี่ย มอนมันก็เกิดรัวๆนะครับ เราได้ตีแบบชิลๆนะท่านผู้ชมดูดิ เห็นปะนะมันเกิดรัวๆเลย อี เอ็กซ์ พี เราก็ได้เรื่อยๆนะครับ ได้ของด้วยนะครับนะตอนนี้ อ่า ดูดิ อี เอ็กซ์ พี ผมขึ้นรัวๆเลยเห็นปะอ่า อีกอันนึงก็จะเป็นตัวนี้นะครับ quest อ่า ที่เรารับเป็น quest co-op นะครับ เป็นภารกิจนะครับ รับ quest เสียห้าแต้ม ส่ง quest เสียอีกห้าแต้มนะครับ มันจะเป็นภารกิจ quest สีเขียวที่อยู่ตรงนี้นะครับ ไปไหนแล้วไม่ใช่สีเขียวสีฟ้าที่อยู่ตรงนี้นะครับนะจะเป็น quest สีฟ้าเนาะ ก็วันนี้ก็จะเป็นการแนะนำนะครับวิธีการทำ quest นะครับให้ได้เลเวล อี เอ็กซ์ พี คุ้มๆนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ